สวัสดีค่ะ เราชื่อเหมยเรียนอยู่วิศวกรรมเคมีปี สาม ที่บางมด บอกเลยว่ากว่าจะขึ้นปี สาม มาได้เนี่ยคือยากมาก ไหนจะต้องเรียนแลบอ่านหนังสือเขียนโจทย์ คือเยอะมากๆเลยตอนปีหนึ่งเนี่ยที่เจอเยอะมากนะคะจนมาถึงปี สาม ก็คือมี Health และฟิสิกส์เขียนแบบ drawing โหตารางเต็มไปหมด แต่เจอวิชาภาค มีวิชาหนึ่งที่รุ่นพี่ขู่ไว้นะคะ คือยากมาก แต่รอดมาได้เพราะ Be Engineer เลย จุดเด่นของ Be Engineer ก็คือหนังสือเขาดีจริงนะคะ แล้วก็ชั้นเรียนออนไลน์แบบดีมาก พี่ๆสอนแบบเข้าใจจริงไม่ใช่ท่องสูตร แต่เล่าให้ฟังว่ามันมาจากไหน แล้วพาทำโจทย์ตั้งแต่ข้อพื้นฐานจนถึงข้อสอบเก่า ติวเตอร์ทุกคนนะคะ จบเกียรตินิยมบางคนจบถึงปอเอก สอนมาถึง สิบสาม ปี แถมถามส่วนตัวได้ตลอดทางไลน์นะคะ มีหนังสือสวยแบบมืออาชีพและโจทย์พร้อมเฉลยกว่า สามร้อย ข้อ มีสอนตั้งแต่วิชาพื้นฐานอย่าง Health Life Physics เคมีไปจนถึงวิชาสำหรับวิศวะปี หนึ่งถึงสี่ รวมกว่า สามสิบ วิชาของหลักสูตรทั่วไป ตอนนี้สมัคร สอง วิชาลดถึง สามร้อย บาท สมัคร สาม วิชาลดถึง หกร้อย บาท ใครนะคะที่เตรียมพร้อมขึ้นวิศวะ หรือกำลังเรียนวิศวะอยู่แบบไม่อยากเครียด เข้าไปดูคอร์สที่เว็บหรือแอดไลน์สอบถามได้เลย ดูได้ที่เว็บใน bio หรือทางแอปฟ้าแอปเขียวได้เลยนะ เดี๋ยวเหมยจะแปะไว้ให้ตรงคลิปนี้เลย ไปกดได้เลยนะคะ
คำว่ารัก และฉันไม่รู้